กับน้ำจิ้มซีฟู้ดราดเข้าไป น้ำจิ้มซีฟู้ดตามไป มันควรต้องใส่แล้วใช่ไหมใช่อ่าไม่ได้เสียบปลั๊กเออจริงว่ะเออก็รอไปสิเออ มาแล้วสวัสดีครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม เล่นเล่นไปก่อนเทปแรกเล่นเล่นไปก่อนนะครับผมอยู่กับผมดีโอครับและนี่คือ EatEmAll กินอยู่กับปากอยากทำกับมือ กินทุกอย่างที่ขวางหน้าฮะมีอะไรมาแล้วก็จะกินกินให้หมดกินให้เกลี้ยงแล้วก็ลองมาแกะสูตรมาลองทำกันด้วยมือของเราเนี่ยแหละ work from home แบบนี้เนี่ยอยากจะมีอะไรที่มันได้แบบ international อย่างนี้ทีมงานจ๋าน้องอ่าอลิซาเบธมาเลย ใช่ เชื่อสิเดี๋ยวก็มีชื่อประหลาดประหลาดงอกมาทุกทุก อี พี วันนี้เราก็จะเริ่มรีวิวกันด้วยข้าวเปล่านั่นเองนะครับไอ้ผ่านรีวิวที่อยู่ข้างล่างสิเออโคเรียดงโอเคแซลมอนดองซีอิ๊วเกาหลี อีกหนึ่งกระป๋องก็คืออะไรสิเหมือนกันออบแต่เป็นกุ้งดองโอเคกุ้งแช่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  ถ้าอันไหนไม่ work รีบห้ามเลยนะอ่ะมาดูกัน เฮ้ยดูกุ้งสิคุณดูกุ้งสิฮะอืม อึซะ โอ้ยหนึ่งสองสามชาร์ป อึชตัวใหญ่นะเป็นเล่นไปแซลมอนอ่ะนี่ฟาบนี่ อันนี้สาหร่ายใช่ไหม ข้าวลงใช่ไหมแล้วเราไปคุณแซลมอนแล้วกันนะ นี่เราป๊าบเข้าไป ฟาบ เราห่ออย่างนี้ถูกไหม แล้วเราก็บล็อกคำเดียวถูกต้องไหม ไปอยู่ที่ไหนมาวะเนี่ยผมอร่อยอ่ะเฮ้ยอร่อยจริงอร่อยเลยเออเอาปลาดิบไปดองแล้วรสชาติมันจะดีทวีคูณขึ้นขนาดนี้แต่ถ้าให้มันครบเซตเนี่ย ความไทยๆอย่างเรามันก็ควรจะต้องมีอะไรครับน้ำจิ้มซีฟู้ดอันนี้ของมันต้องมีของมันขาดไม่ได้นี่เรามีด้วยไหมเนี่ยเฮ้ยบ้าบอแม่ยังกระเซ็ตมา ขออนุญาต กับน้ำจิ้มซีฟู้ดราดเข้าไป เฮ้ยดี ลองกุ้งบ้างนะครับผมเราห่ออย่างนี้ปุ๊บใช่ไหม เราเปาะ ไม่รู้ได้ยินไหมนะเสียงเนื้อกุ้งมันแบบกรึบกรึบเลยอ่ะ อีกสักชิ้นลองเทียบกับคุณน้ำจิ้มซีฟู้ดดูน้ำจิ้มซีฟู้ดตามไป หัวอร่อย อ่ะชิมเสร็จทีนี้ทำกันดีกว่านะครับผมทดลองกันวันนี้เรามีทั้งแบบอ่าก๊อปเกรด A กะงาน mirror เลย อันนี้จะเป็นซีอิ๊วเกาหลีนะครับ Korea number one เลยนี่ส่วนที่เหลืออันนี้เป็นการทดลองครับดูว่า work หรือไม่ work นะครับผมเอาจากบ้านเราก่อนอันนี้เป็นสูตรไทยก็ต้องอะไรครับน้ำปลานะฮะต่อไปแล้วเราข้ามฟากมาที่ญี่ปุ่นครับใกล้ๆกับเกาหลีนะฮะก็มีโชยุไปทางจีนทางจีนไม่รู้จะไปยังไงแต่ซีอิ๊วขาวนี่แหละเออน้ำตาลทรายเรามีน้ำตาลปี๊บด้วย มีขิงนี่มีกระเทียมมีพริกต้นหอมผักชีแล้วก็ที่สำคัญเราทำแซลมอนดองไม่มีแซลมอนไม่ได้วันนี้น้องอลิซาเบธเตรียมมาให้แล้วนะครับผมก็จะมีทั้งแซลมอนที่เป็นเนื้อปกติแบบนี้นะครับผมแต่ก่อนอื่นเพื่อสุขอนามัยที่ดีขออนุญาตแชวบนี่เรากันน้ำลายนิดนึง เวลาพูดเพิดอะไรระหว่างทำมันจะได้ไม่กระเด็นลงมาในอาหารเรานะครับผมทีนี้เริ่มจากอะไรก่อนดีเราปอกขิงก่อนแล้วกันนะครับอลิซาเบธจ๋าขอช้อนหน่อยจ้ะเอาช้อนมาครับนี่ขูด แฟบ นี่เห็นไหม ออกง่ายไม่เสียเนื้อขิงด้วยมีแต่เปลือกล้วนๆที่ออกมาทีนี้ขิงแล้วก็อ่ะฝานเป็นแว่นๆปึ๊บ โอเคเราเตรียมเครื่องหั่นอะไรเรียบร้อยหมดแล้วเดี๋ยวคุณต้นหอมผักชีเดี๋ยวเราไปฉีกๆเอาได้ทีนี้ต้มน้ำดองกันดีกว่าขอหม้อขอเตาครับมา อ่ะทีนี้ทำน้ำดองกันเราก็เริ่มจากการเอาหม้อมาตั้งไฟใส่น้ำลงไปนะครับ เราลองอันแรกก่อนอันนี้เราลองเป็นงานก๊อปเกรด A นะครับ เอาแบบลองลอก original กันด้วยซีอิ๊วเกาหลีนะครับน้ำประมาณนี้เราลองสักหนึ่งทัพพีหนึ่งกระบวย ซาบลงไป ไม่น่าพอมึงเนี่ยน่าจะต้องสอง สองแล้วกัน น้ำตาลประมาณสักเกือบเกือบครึ่งกระบวย ใส่ตามลงไป แต่ทีนี้เนี่ยมันจะหวานแหลมน้ำตาลทรายอย่างเดียวมันอาจจะไม่พอนี่เรามีน้ำตาลปี๊บ เราจะได้ความ หวานนุ่มละมุน แหมจังหวะหยิบน้ำตาลนี่กลิ่นเริ่มมาแล้วนะฮะ เป็นกลิ่นไหม้นะครับผม น้ำตาล ปี๊บมันจะได้ความแบบความนวลนวล ละคน ให้น้ำตาลละลาย อ่ะอย่างที่เห็นอ่าพวกแซลมอนพวกกุ้งอย่างนี้มันเป็นซีฟู้ดใช่ไหมอาหารอาหารทะเลเขาจะมีความคาวอยู่ในตัวหลายคนจะคิดว่าเอ๊ะความคาวมันอยู่ในวัวอย่างเดียวหรือเปล่าไม่ใช่คนละคาวนะครับผม แต่ดูจากทรงและคาวนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่เล่นนะคราวหน้าไม่มีแล้วนะครับผมมันก็ต้องมีอะไรไว้ดับคาวเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีขิง น่าจะได้อยู่ครับ แล้วก็เมื่อกี้เห็นแล้วมีลูกซิ่งๆมีพริกเพลิกอะไรอย่างนี้ เคาะใส่ไว้ประมาณหนึ่งกระเทียมนี่ขาดไม่ได้ ของมันต้องมีมองไกลๆเหมือนเออตุ๋นกระดูกหมูเหมือนกันนะเดี๋ยวเราตักไปอยู่ในชามดองของเรากันแล้วเดี๋ยวเราพักเขาไว้ให้เย็น เดี๋ยวนะมันควรต้องใส่แล้วใช่ไหม ใช่อ่าเราใช้วิธีฉีกเอาได้เนาะ ง่ายๆสบายๆ เด็ดปั๊บลงไปฮึบโอเคได้แล้วน้ำดองสูตรเกาหลี สูตรก๊อปเกรด เอ ของเราเดี๋ยวเราพักเขาไว้ให้เย็นก่อนจะได้เอาแซลมอนลงไปดองได้ทีนี้เดี๋ยวเราไปเตรียมทำสูตรต่อไปเลยฮะ ต่อกันด้วยสูตรไทยดีกว่าเราลองน้ำปลาดูนะครับผมเออดูมีความเป็นไปได้อืม ไม่ได้เสียบปลั๊กเออจริงว่ะ เออก็รอไปสิเออทีนี้เรา น้ำปลาละกัน ลองเทสดูก่อนนะ เนี่ยแล้วดมผ่านอันเนี้ยก็คงจะได้กลิ่นอยู่หรอกเออ น้ำตาลตามไป นี่อ่ะตามลงไป แล้วก็อ่ะเอาคุณเครื่องดับคาวลงไปคุณขิง อ่ะคุณพริก กระเทียม และเราจะไม่ลืมต้นหอมผักชีอีกแล้วนี่ เป็นอันเสร็จสิ้น คุณน้ำดองสูตรน้ำปลาสูตรไทยเราชุบเออ เราไปสูตรจีนไหมเราไปทางซีอิ๊วดีกว่าเราเติมน้ำลงไปเหมือนเดิมฮึบ อ่ะไป ซีอิ๊วขาว ที่มีสีดำแต่เดี๋ยวจะลงไปในหม้อขาวแล้ว ผ่านด้วยทัพพีดำอีกทีนึงปั๊บ แต่ทีนี้เราก็ต้อง โบ๊น้ำตาลเยอะหน่อย เพราะว่าเราไม่มีคุณน้ำตาลปี๊บไปช่วยละ เออกลิ่นซีอิ๊วจีนก็ดีเหมือนกันนะหอมดีทีนี้เราก็ ขิงโยนมันลงไป พริก กระเทียม ผักชีไป หนึ่งสองสามฟับ มาหลังจากที่น้ำดองของเราเย็นเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาจัดการดองแซลมอนกันนะครับย้ำอีกทีขอให้พักน้ำดองให้เย็นก่อนไม่งั้นจากแซลมอนดองคุณได้กินแซลมอนชาบูแทนนะครับผมนี่ไล่มานี่คุณเกาหลีนี่สีเข้มแล้วก็ไล่มาคุณไทยนี่อ่ะคุณจีนขึ้นมาแล้วก็ญี่ปุ่นครับชวาบขึ้นมาโอเคสีสันสวยงามทีนี้เราก็จะเอาน้องแซลมอน ลงไปเรียงกันอันนี้สัก ปั๊บ อ่าคุณไทยนี่เราควรมีชื่อเรียกเขาไหมแม่นาง
ถ้ามีปลาก็ต้องเป็นปลาบู่ทอง
เออใช่ปลาบูทองถูกต้องลงไปอยู่ในน้ำปลาอ๋อน้ำปลานี่เป็นน้ำปลาบูทองด้วย ข้ามมาทางฝั่งคงจริง ทางคงจริงนี้เราก็จะค่อยๆใส่ลงไปนี่แล้วก็ใส่ไป หรือก็ค่อยๆใส่ลงไป ทีนี้เรามาที่คุณญี่ปุ่น คุณญี่ปุ่นลงไป อู้นี่ไงโอ้อันนี้กระเด้งเลยวะ สุดซอยโอเค โอเคเสร็จเรียบร้อยเราปิดฝาคืนไว้ครับผมและคุณเกาหลี ปิดให้เรียบร้อยครับทีนี้ตามสูตรที่เรา มโนขึ้นมานะครับผมคิดว่ามันน่าจะเข้าที่เนี่ยน่าจะต้องสักคืนหนึ่งเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราพักน้องๆเขาไว้สักคืนหนึ่งและเดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับมาดูกันถ้าเป็นรายการคลิปอื่น เราจะตัดภาพไปเลยแต่วันนี้จะเป็นครั้งแรกของวงการอินเทอร์เน็ตทีวีครับเราจะให้คุณดู ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเต็มๆเราจะนั่งจ้องปลากันอยู่ตรงนี้เลยว่าเอ๊ะเขาซึมเข้าหรือยัง บ้าสิตัดภาพดีกว่าไปพรุ่งนี้เลยครับ หลังจากที่เรานั่งจ้องตากับแซลมอนดองมาหนึ่งคืนเต็มๆนะครับอยู่ท่านี้เหมือนจะบ้าหรือไงล่ะเอาเข้าตู้เย็นสิครับผมแช่ทิ้งไว้หนึ่งคืนครับผ่านไปไวเหมือนโกหกตอนนี้พร้อมให้ได้ยนโฉมกันแล้วทีนี้มาดูกันว่าแต่ละคนนั้นเป็นอย่างไรบ้างน้องๆแต่ละคนนั้นเริ่มจากทางฝั่งเกาหลีนี่นี่โอ้โห โอ้ยดูดีฝั่งไทยปลาบูทองของเราปั๊บนี่อ่ะมาที่ทาง คนจีนของเรา สูตรทางจีนนี่ ทางญี่ปุ่นของเรา ฟ้าบโอ้โห เอาคุณเกาหลีก่อนเลยจะได้รู้ว่า ก๊อปเกรด เอ รอบนี้เหมือนหรือไม่เหมือนดูจากหน้าตานี่ถ้าเอามาเทียบกันบอกเลยดูไม่ออกนะอ่ะเป็นเล่นไป สาหร่ายมาปั๊บอย่างนี้นะ แล้วเอาตะเกียบดุนเข้าไป อืมอร่อย เฮ้ยเป็นเล่นไปจะบอกว่าเหมือนของเหมือนของที่เราซื้อมาไหมเหมือนของโคเรียดองไหม ไม่เหมือนแค่ทีเดียว แต่สิ่งที่ โดดเด่นเด้งดึงดุนดังดบดบเด้งขึ้นมาก่อนเลยเนี่ยกลิ่นขิงชัดมากไม่แน่ใจเพราะเราใส่เยอะไปหรือเราใส่ตอนใหญ่ไว้หรือเปล่าเฮ้ยแต่เอาจริงๆมันก็ไม่แย่นะจะมีเรื่องกลิ่นสมุนไพรต่างๆที่เรา
Okay.
add on เพิ่มเข้าไปในขิงในเขิงหรืออะไรแต่ถ้าเกิดไม่ชอบกลิ่นขิงคิดว่าไม่ต้องใส่ก็ได้อืมเพราะจริงๆก็ไม่ได้รู้สึกว่ามีความคาวแซลมอนหรืออะไรนะทุกอย่างโอเคหมดเลยทีนี้เราข้ามมาดูทางคุณปลาบูทองของเราบ้างเราเปลี่ยนจากปลาส้มเป็นปลาบูทองแล้วนะครับมหัศจรรย์มาก ขออนุญาต จักรจี้ดิ คืออย่างนี้เอาบอกบอกกันตรงๆนะปกติเป็นคนไม่กินน้ำปลาพอมันมีกลิ่นน้ำปลาที่แบบแปลกๆจักระเดียมนิดนึงแต่กลายเป็นว่าอันเนี้ยขิงไม่แรงเท่าตัวซีอิ๊วเกาหลีอาจจะเพราะว่าใช่กลิ่นน้ำปลามันมาแทนกลิ่นน้ำปลามันแรงกว่าคิดว่าแต่รสชาติโอเคกลมกล่อมดีข้ามน้ำข้ามทะเลจากปลาบูทองข้ามมาทางจีนสุดซอยครับหนึ่งสองสาม ดูภายนอกอาจจะคิดว่าเออเหมือนเหมือนพวกแบบสั่งปลากระพงนึ่งซีอิ๊วหรืออะไรอย่างนี้นะฮะ คุณคิดถูกแล้วนะครับผม feeling คล้ายๆกันเลยพอมันมีขิงเข้ามาอย่างเงี้ย มีต้นหงต้นหอมและซีอิ๊วดังนั้นแล้วครับอีกหนึ่งเกร็ดที่ฝากไว้ให้นะฮะหากคุณกินปลากระพงนึ่งซีอิ๊วตามร้านอะไรเสร็จปุ๊บเก็บน้ำมาดองแซลมอนต่อได้นะครับอะไรจะประหยัดขนาดนั้นบ้าเก็บให้เป็นอย่างๆไปเพื่อความรวดเร็วเราไปทางญี่ปุ่นเลยแล้วกันนะครับผมก็ได้อยู่นะสีโอเคอยู่นะ เจ้มจนอยู่นะชิ้นสุดท้ายครับมาหนึ่งสองสาม ตอนนี้น่าอยู่ประมาณชินจูกุแล้วเหลือกำลังจะขึ้นรถไฟไปฟุกุโอกะอันที่คู่ควรกับน้ำจิ้มซีฟู้ดที่สุดนะผมว่าไม่ต้องเดาเลย เนี่ยกับปลาบูทองนี่แหละเข้ากันดีที่สุดเลย ลองไปทำกันดูครับอันนี้ถือว่า work ลองแล้ว แต่ถ้าเกิดอยากประหยัดเวลาอยากรวดเร็วสั่งก็ได้เหมือนกัน สรุปอย่างไวๆอีกทีนึงนะครับสำหรับการดองแซลมอนของเราในวันนี้นะฮะสรุปแล้วก็คือทำได้ไปไหวรอดอยู่แต่ถ้าขี้เกียจรอเพราะวันนี้ต้องข้ามคืนเลยนะกว่าจะได้กินกันถ้าเกิดอยากกินเดี๋ยวนี้ณบัดนี้ดู EatEmAll เสร็จปุ๊บโหยอยากกินจังเลย กินเดียวดีกว่าโทรสั่งเอาก็ได้ง่ายเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยอยากลองอยากทำไหวอยู่ได้อยู่ลองไปทำกันดูได้นะครับฝากไว้ด้วยครับ EatEmAll ของเรานะฮะคราวหน้าจะมากินจะมาแกะสูตรจะมาทำอะไรกันอีกจะกินได้หรือกินไม่ได้หรือยังไงฝากติดตามด้วยนะครับหรือใครอยากให้เราลองชิมหรืออยากให้ลองแกะสูตรลองทำอะไรนะคอมเมนต์ทิ้งไว้ข้างล่างนี้เลยนะครับผมแล้ว อี พี หน้ากลับมาเจอกันใหม่กับ EatEmAll ไปแล้วครับสวัสดีครับ อีกสักชิ้นไหมล่ะเออ เดี๋ยวนี้ข้าวแซลมอนเขาทำดีนะเขาทำเป็นชิ้นขาวๆอย่างนี้ด้วยเออ